สมบัติอย่างอื่นมันเอาให้กันได้อยู่ บ่มีข้าวกินก็แบ่งปันกันได้อยู่ ขอกันกินได้อยู่ เสื้อผ้าเงินทองยืมหยิบยืมหรือให้กันได้อยู่ แต่ว่าความเห็นนี่ให้กันบ่ได้ ความเห็นตามความเป็นจริงให้กันบ่ได้ จั่งซั้นแหละ เพราะซั่นสิว่ามันบ่นั่นก็ปาแม่งโลด มันสะออนมัน ปาแต่บ่ทันได้ตาย เฮ็ดจั่งใดมันก็ต้องตายปา รู้จักบ่ เข้าใจคำบ่ <laughs> เลิกกันตั้งแต่ยังไม่ตาย ทำยังไงมันก็ต้องตาย ตายจากกันโดย โดยไม่ได้เลิก รู้จักบ่ล่ะ จั่งซั้นตั่ว ตายจากกันตอนบ่ได้เลิกกันนี่เนาะ ต้องเลิกจาก มันต้องเลิกกันอยู่ดีล่ะคนนั่นน่ะ เลิกตอนตาย ถ้าบ่เลิกตอนเป็นก็ต้องเลิกตอนตาย เพราะฉะนั้นว่าป๋าแม่งโลดบ่ สะออนอีหยังก็ดอเนาะ <coughs> มาสั่งสมตัว เออ ถ้าผู้มานำกันเข้าใจกัน เออ แต่ว่าถ้ายิ่งผูกพันยิ่งหนักกว่าเก่า รู้จักบ่ <laughs> เออ มานี่ต้องแยกแยะมันเป็น ถึงพระอาศัย ต้องแยกแยะมันเป็นอย่างว่า แยกแยะมันเป็นเด้อ เฮามานี่เพื่อให้เห็นอนิจจสัญญาอนัตตสัญญารู้แจ้ง แต่ว่ามานำกันนั่น เออ คือมันสิเข้าใจซึ่งกันและกันว่า เจ้าตายจากข้อยข้อยก็ซอยเจ้าได้ ข้อยตายจากเจ้าเจ้าก็ซอยหยังข้อยบ่ได้ เข้าใจกันในลักษณะการเห็นอนิจจสัญญาเสมอกัน พวกมีศรัทธาเสมอกันมันบ่ปัญหาปานใดดอก ศรัทธาเสมอกันได้ยินได้ฟังเสมอกัน แต่ว่าการแยกแยะปัญญาเนี่ยอาจจะไม่เสมอกันเด้ ผู้หนึ่งเห็นผู้หนึ่งบ่เห็นก็มี เออ มาหวงกันก็มี แม่นบ่ล่ะ เออ มานี่มาหวงกันก็มีเด้ บ่แม่นว่ามาสิเสมอกันเด้ เออ จั่งซั้น นั่นแหละ ถึงว่าศรัทธาเสมอกันมีได้อยู่บางอย่าง แต่ปัญญาบ่เสมอกันก็มี จั่งซั้น หาอย่างเพิ่นว่าไว้ จั่งว่าพวกเฮานั่นเฮ็ดจั่งใดก็สร้าง มันต้องปากันตอนตายเหรอวะ เนาะ เออ หรือมันสิตายนำกันอยู่บ่ เป็นผู้นั้นตายฆ่าตัวตายนำกันได้อยู่บ่ แล่นเข้ากองไฟนำเขาได้บ่ เนาะ เออ จั่งซั้นก็ นั่นแหละจั่งว่าสิ่งที่ถ้าคือภิกษุนักบวชบวชเข้ามาแล้ว เฮาคิดวนหมกมุ่นอยู่ในพระวินัยนี่โลด รู้จักบ่ วนอยู่ในพระวินัยนั่นแหละสร้างกุศลในตนเอง เออ บ่แม่นอ อกุ อกุศลคุณ คิดออกไปทางนอก ว่าคนภาวนาบ่ภาวนามันรู้จักอยู่ดอก คนภาวนามันสิ